ทั้งเขาให้แซ่บ
บ่มักขม
โอ้ยวันจะไปเฮงกันวันนี้พักเถย
<laughs> เอาเร็วๆเอาเร็ว
ว่า
ซก
ว่ามีแป๋วเสาขึ้นไห
โอ้ย สามคนนี่ก็พอดีเนาะ
สาม
ขย้อนสิหลายกว่านี้
สามคนก็ให้กันไปแล้ว
หายน้ำอีเดียวนี่ละ ผู้อื่นเขา เออก็ได้อีนี่ละมากค่ะ
อืมเออเออ
แม่นอยู่
เออได้แป๊วนี่ละว่าติขาดแป๊วจะรู้สึกว่าติเออ
ถ้ามุกอยู่กะ แม่ยอดอย่างมันนี่มันได้จ้ะ
อืม เอ้ย ยายนี่สิมาผูกผ้าอยู่
ผู้เข้าจ้ะค่ะ
แล้วกฐินหมดแล้ววันที่เศร้า
เพิ่นว่าบ่
เออสิมาผูกผ้าหาลูกหาลูกมือมาซอยจักคนสองคนก็ได้ดอกเราว่า
โอ้
แป๋วว่ามาซอย
ดีเลยเดี๋ยวไปเสนออยู่มาเอ็ดนะ
<laughs> แป๋วแป๋วว่าจะเป็นลูกมือ
บ่ปากสั่นสิ โอ้หอด
อ๋อ
เอาก็หอดมือมันเพื่อละ
เพิ่นจะมาเสียเลยมันก็เฮ็ดว่า
เขาเสนอเนาะก็ เสนอก็สนองตัว
ดีแล้ว
อืม เราเคยเห็ดตะกี้ก็ ตะกี้ก็สีสีนวลพวกสีนวลพวกนี้แหละ
อืม
คู่เมืองมาบ่ได้ใส่แต่คู่เมือง ตอน
อืม
ตอนนี้คู่เมือง
ทุกเมื่อก็เดียวอาร่างของกงพูน
เออคู่เมืองบ่อยู่แล้ว
มาบ่ได้
เออ
จักปีแล้วเนาะ
มันคือวันเพิ่มมันนั้นลงไปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
วันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะ เถอะวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่แล้ว
เขาคง เขาก็น้ำ
อืม เอาย้ายผันเจ้า ไปได้ตัวนี้
อยู่ซื่อๆบ่เป็นนะคน
แม่นอยู่
อืม อยู่บ่แม่ก็บ่เป็นบ่ จักสิ
ไปหาเสียเพราะแบบนั้นเนาะ
เออเต้นต้นโยนไปอีหยังกระดอกกระเดีย มันสนุกแต่ว่า
มักไข่มักมัน
อืม
เนี่ยคือผู้ค้าเนาะโอ้ย
โน่นแนวเลย แต่ยังวันผิดเนาะ ผิดมันก็ผิดอยู่วันยังคำมันแหล้ว ถึงถึงวันทั้งข้าวมันก็โดนเลย
เล็กน้อยแล้วก็จะขวาม
อืม
พ่อเนาะเอ๊ะ
มือหนึ่งกับมือหนึ่งแล้ว
แป๊วกับปูดองแป๊ว แป๊วดองกับปูดอง
มีอยู่นี่ก็มีคือกันอ่านี่อ่า
อ่า สามจานไปได้แปลวคือบ่โฮมสกัน
อืม
อืม
ข้าวบ่าลูกข้าว
โอ้หมกพริกเนี่ยกินมึงแน่นมันหวานอยู่หมกพริกนะ
<laughs> ผมพอมาผิดหวานแป้ว
บ้านบ่
หลวงพ่อสันอยู่ได้อยู่ในต้นแกงหน่อไม้นี่
โอ้ยอยากเกิดคือเพชรแถบะ
สัตว์ สัตว์ไป สัตว์ไปหน่วยหนึ่งอยู่
กินแนวมันบ่เผ็ด
อืม
แนวมันเผ็ดแต่จะ
ไปจะกินตำบักหุ่งเลย
ก็
กิน
ไปได้หอมเนาะแป้วเนาะ
ไป ไปได้แกงหน่อไม้มา
นั่นเหรอ
นี่พัน
โอ้
ขาดเลยละ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ตักใส่หลายแป๋ว แกงหน่อไม้ใส่น้ำโอ้ยกินแต่เขาเว้ย กินแต่เขามันเป็นเบาหวานเด้
ต้องมาหาแต่ หาตะไคร้แล้วไปหาหน่อไม้มาแกงไปวัดไปว่านะคนละ
นี่
โอ้ย ก็ มันถอดถอดน้ำมันหลายผด มันก็สูตรเขาคือว่านะ
เบิ่งมาคิดเงินเพชรสิบ่
นี่แต่นี่แต่อาหาร
อืมคือบ่เผ็ดดียังเผ็ดเลยนะ
อาหารนั่น ไทยหลาย
บ่จะบ่คือขนาดเผ็ดนะ
อาหารบ้านเฮานี่แหละนี่ หมกปลาซิวหมกปลานี่แหละ
แม่นอยู่
หมกปลา หมกปลาแกงหน่อไม้ทนแล้ว
อันตลาดจะเขาเสียเพิ่มมาให้ธุรกิจแล้ว
อืม
เป็นงานที่เจ๊เอาเพื่อเอ็ด
หมกปลานี่แซ่บได้ดีเด้กินบำรุงกระดูกได้แป๋วกินอะไรเนี่ย กินเป็นโตเป็นโตผลมันกระดูกมันก็จำเลย
อืม
อ่าเอา
เนาะ
อืมคนตัวน้อยคนตัวใหญ่
บำรุงกระดูกเด้แคลเซียมเด้อน่ะ แคลเซียมสุดยอดเด้อน่ะ
คนตัวใหญ่มันก็กินบ่ได้
บ่ต้องไปหากินแคลเซียมยาก
อะไรแม่
กระดูกแข็งแรงตัว
ที่พัดลมหรือบ่เด้
ปีแล้วเนี่ยปีละ
แต่ประมาณยาวๆยาวๆอยู่
โอ้ว่าได้แท้เน้นว่างระเบิดดิ
จุดสถูปของเราเนาะ
เออโพ่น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 ลูกพี่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ด
โอ้ จันผิววะ
โอ้ยเว้าไปติ
อืม
คิวแล้วสิสนเจ้า
อืม
เมื่อน่ะก็อยู่ประตูโค้ง
พระนั่นนะ เรายังว่าพอรออะเรายังว่านี่
โอ้
เอ้า
เมื่อน่ะอยู่ประตูโค้งยาสามเบาอยู่
เออเออกันนั่นแหละ
อืม
โอ้ผู้วัดใหม่นั่นนะครับ
นั่นละที่ประตูโค้ง
อ่า
ยาสามนี่ปะ